ไปติดตาม หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะครับ บอกให้เขียนความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับแรงเนี่ยความดันก็คือแรงต่อพื้นที่นะครับ เนื่องจากแรงมีหน่วยเป็นนิวตันนะพื้นที่มีหน่วยเป็นตารางเมตร ดังนั้นหน่วยของความดันเนี่ยก็เลยเป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ความดันก็มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร <coughs> แต่ว่าเราจะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งก็คือปาสคาลนะให้เป็นการตั้งชื่อให้เกียรติแก่นักวิทยาศาสตร์ที่คิดหรืออธิบายเรื่องเกี่ยวกับความดันนะมีหน่วยเป็นปาสคาล ตัวอย่างถ้าบอกความดันบรรยากาศนะครับ ความดันบรรยากาศนะครับ มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ คูณ สิบกำลังห้า ปาสคาล ถามว่าถ้าเรามีพื้นที่นะครับ สิบ ตารางเซนติเมตรนะครับ บนหัวของนักเรียนเนี่ย ความดันที่กดลงมาจะมีค่า แรงที่กดลงมาจะมีค่าเท่าไหร่เนี่ยก็จาก หนึ่ง ตารางเซนก็คือ หนึ่ง สิบกำลังลบสอง เมตร ยกกำลังสอง ดังนั้น หนึ่ง ตารางเซนติเมตร ก็เท่ากับ สิบกำลังลบสี่ ตารางเมตร จากความดันเท่ากับแรงต่อพื้นที่ เราได้แรงเท่ากับ แรงเท่ากับความดันคูณด้วยพื้นที่นะครับ ความดันโจทย์บอกก็คือ หนึ่ง คูณ สิบกำลังห้า ปาสคาล พื้นที่ก็คือ สิบ คูณ สิบกำลังลบสี่ ตารางเมตร ดังนั้นเราก็จะได้แรงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย นิวตัน <coughs> นะครับ ข้อถัดไปโจทย์บอกว่าให้เขียนความสัมพันธ์ระหว่างความดันเกจ ความดันบรรยากาศนะครับ แล้วก็ความดันสมบูรณ์ สมการก็คือความดันสมบูรณ์ absolute pressure นะครับ มีค่าเท่ากับความดันเกจ พี จี บวกความดันบรรยากาศนะครับ ความหมายของความดันบรรยากาศนะคืออะไร ความดันบรรยากาศก็คือ แรง ที่ อากาศ นะ กด ลงบนพื้นที่ ใดๆนั่นเอง ถามว่าอากาศนี่มาจากไหน ถ้าเราลองจินตนาการว่าเราอยู่บนผิวโลก นะครับ อากาศก็คือ ปริมาณอากาศทั้งหมดเลยที่อยู่เหนือหัวเราเนี่ย ไปจนถึงชั้นบรรยากาศนอกโลกเลย ชั้นสตราโตสเฟียร์นู่นเลย เนี่ย มันก็เหมือนกับคอลัมน์ของอากาศกดลงมาที่หัวเรา นะ อันนี้ก็คือความดันบรรยากาศ ดังนั้นถ้าเกิดเราไปอยู่บนภูเขาสูง ยอดเขาเอเวอเรสต์ นะที่มีความสูง ปริมาณอากาศที่อยู่เหนือหัวเรา ก็จะน้อยลงไป ดังนั้นความดันบรรยากาศ บนยอดเขากับความดันบรรยากาศที่ระดับน้ำทะเลหรือที่ผิวโลกเนี่ยก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าปริมาณอากาศที่อยู่ เหนือหัวเราขึ้นไปเนี่ยไม่เท่ากัน นะครับ เราเรียกความดันหนึ่งบรรยากาศ นะครับ หนึ่ง เอ ที เอ็ม เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง สามสองห้า คูณ สิบกำลังห้า ปาสคาล นะครับ ความดันเกจ คืออะไร ความดันเกจก็คือความดันที่วัดโดยเครื่องมือวัด นะเกจก็แปลว่าเครื่องมือวัดนะความดันเกจ ก็คือความดันใดๆเนี่ยที่เราวัดด้วยเครื่องมือวัด เช่นในยางรถยนต์ของเรา นะครับ แต่เขาบอกมีความดัน ยี่สิบห้า บาร์ นะนั่นก็คือหมายความว่า ข้างในเนี่ยเราเครื่องมือวัดไปวัดได้ความดัน ยี่สิบห้า บาร์ หนึ่ง บาร์มีค่าเท่าไหร่ หนึ่ง บาร์ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง ความดันบรรยากาศนั่นเอง ดังนั้น หนึ่ง บาร์ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุด หนึ่งสามสองห้า คูณ สิบกำลังห้า ปาสคาล นะ ความดันสมบูรณ์ ก็คือผลรวม นะระหว่างความดันบรรยากาศ กับ ความดันที่วัดโดยเครื่องมือวัด ดังนั้นถ้าเกิดเราวัดความดันเช่นในลูกโป่ง นะ ลูกโป่งพองตัวออกมา ความดันที่เราวัด ในลูกโป่งเนี่ย มันก็จะมีมาก นะครับ ถ้าเกิดเรา เอาไปไว้ในสุญญากาศความดันก็จะลดลง นะครับ ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบ ให้เขียนสมการความสัมพันธ์ระหว่างความดันเกจความหนาแน่น ของของไหลและความสูง สมการของความดัน เกจก็คือ rho G H นะก็คือ ความดันเกจ คือความดันที่เราวัดได้มีค่าเท่ากับความหนาแน่นของของไหล คูณความเร่งโน้มถ่วง คูณความสูง นะครับ ตัวอย่างการคำนวณนะ บอกว่าชั้นล่างสุดของอาคารแห่งหนึ่ง วัดความดันเกจจากท่อประปาได้ สามร้อยห้าสิบ กิโลปาสคาล ถามว่า น้ำประปาจะขึ้นไปได้สูงเท่าไหร่ โดยให้ความหนาแน่นของน้ำคือ สิบกำลัง สาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็จาก ความดันเกจเท่ากับ rho G H ดังนั้นความสูงที่สามารถขึ้นไปได้ก็คือ พี จี ส่วน rho G นะ พี จี ก็คือ สามร้อยห้าสิบ กิโลปาสคาล นะ ความหนาแน่นคือ สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร G คือ เก้าจุดแปด เมตร per sec square นะครับ ดังนั้นเราได้ความสูงกดเครื่องเลขมาเราจะได้ประมาณ สามสิบห้าจุดเจ็ด เมตร ก็แสดงว่าถ้าเราให้ความดัน สามร้อยห้าสิบ กิโลปาสคาลเข้าไปในท่อประปาก็ประมาณ สาม บาร์เนาะ ถ้าเราบอกว่า หนึ่ง บาร์ หนึ่ง บาร์เนี่ยประมาณ ประมาณ หนึ่งจุด ศูนย์หนึ่งสาม นะ คูณ สิบกำลังห้า ปาสคาล นะ หรือประมาณ หรือ หนึ่ง บาร์เนี่ย ก็ประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสาม กิโลปาสคาล ดังนั้นเราให้ความดันประมาณ สาม บาร์ก็สูงไปได้ประมาณ สามสิบ เมตร ข้อถัดไปโจทย์บอกว่าเรามีถุงพลาสติกใส่สารละลายกลูโคสแขวนไว้ที่เสา นะครับ เพื่อจะให้น้ำเกลือกับร่างกายของเราผ่านหลอดเลือดแดง โดยที่หลอดเลือดแดงเนี่ยมีความดันเกจประมาณ หนึ่งจุดสามสาม คูณสิบกำลังสี่ ปาสคาล ถามว่าไอ้ถุงน้ำเกลือเนี่ยควรจะแขวนขึ้นไปสูงเท่าไหร่ ถึงจะทำให้สารละลายกลูโคสเนี่ย ไหลเข้าไปใน หลอดเลือดเราได้ โดยกำหนดความหนาแน่นของสารละลายกลูโคสคือ หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็จาก พี จี เท่ากับ rho G H นั้นเราจะได้ว่า H เท่ากับ พี จี หารด้วย rho G นะ ความดันเกจ ในหลอดเลือดก็คือ หนึ่งจุดสามสาม คูณสิบกำลังสี่ นะครับ ปาสคาล ความหนาแน่นคือ หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังสาม กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร G คือ เก้าจุดแปด เมตร per sec square งั้นเราได้ความสูงกดเครื่องเรียกมาแล้วได้ความสูงมีค่าประมาณ หนึ่งจุดสามสาม เมตร นะครับ ข้อ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ถามว่า ถ้าความดันเกจในหลอดเลือดดำมีค่าเท่านี้ ถามว่าความสูงมีค่าเท่าไหร่เมื่อกำหนดความถ่วงจำเพาะเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง เราต้องรู้ก่อนความถ่วงจำเพาะคืออะไร ความถ่วงจำเพาะนะหรือ specific gravity ความถ่วงจำเพาะของของเหลวเนี่ยก็คือความหนาแน่นของเหลว ของเหลว หารด้วยความหนาแน่นของน้ำนะเราเรียกว่าเป็นความถ่วงจำเพาะ ดังนั้นถ้าเราบอกว่าความถ่วงจำเพาะคือ หนึ่งจุดศูนย์สอง ความหนาแน่นของของเหลวหารด้วยความหนาแน่นของน้ำคือ สิบกำลังสาม ดังนั้นเราก็จะได้ความหนาแน่นของของเหลวมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สอง คูณ สิบกำลังสาม นะครับ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ซึ่งก็จะเท่ากับข้อเมื่อกี้เนาะ งั้นเราสามารถตอบได้เลยว่าความถ่วงก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดสามสาม เมตรนะครับ